ตอนเด็กมันไม่เคยมี ตอนโตมันเลยอยากได้ อันนั้นมันก็ต้องมี อันนี้ก็โคตรอยากได้ ตอนเด็กๆขาด สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีครับ อ้างแจ๊บครับ
เบสแจ๊บค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตอนเด็กๆขาดอีกแล้ว
ขาดอะไรไป
เรื่องมืออสูรล่าปีศาจ
อ่า
คุณครู Nube ของเรานี่เอง
อ่า
ทำไมชื่อคุ้นๆน่ะชื่อคุ้นๆน่ะไม่แน่ใจ
เคยอ่านไหม
นูเบชื่อนี้คุ้นมากเพราะว่าผมก็คือไม่เคยได้อ่านกันแต่รู้จัก
แฮะ
ยุค 90 เลยผมมีโอกาสได้อ่านม.3 ถึงปี 3 เนี่ย
อืม
ผมจะอยู่บ้านคุณป้าที่กรุงเทพจะเลี้ยงดูผมแล้วป้าจะมีลูกชาย3คนน้องคนสุดท้องชื่อน้องแอล
ครับ ครับ
เขาจะชอบซื้อหนังสือการ์ตูนผมก็จะยุมันว่ามึง
อืม
Nube เว้ย
<laughs>
มันก็จะซื้อมา30กว่าเล่มมีครบผมก็ได้อ่านสนุกมาก
อืม
นี่เรานิสัยป้ายยาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ <laughs> มาจนตอนโตคุณก็ยังป้ายยาคนอื่นยังทำรายการป้ายยาคนอื่นอีกนิสัยเลยติดตัวมาตั้งแต่เด็กนะ
เออนูเบเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรครับเกริ่นคร่าวๆก็ได้
มันเป็น เอาเวอร์ชั่นไทยนะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นของสยามอินเตอร์มั้งแล้วก็เรื่องราวมันคือเป็นคุณครูโรงเรียนมัธยม
ครับ
หรือโรงเรียนประถมไม่แน่ใจเป็นคุณครูโรงเรียนหนึ่งแล้วกันไปเปิดผนึกอะไรสักอย่างแล้วปีศาจมันสิงแต่มันสิงที่มือ
อืม ครับ
แล้วมือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่
อืม
อุ้ยมือปีศาจเลย
มือมันจะเป็นปีศาจงี้แล้วคุณครูเขาจะใส่ถุงมือดำ
อ่า
ถุงมือหนังสีดำ
อ๋อไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็น
อ่ะ
แล้วไอเด็กเวรในโรงเรียนเนี้ย
เออ
มันจะไปเจอผีทุกตอนต่อให้มันไม่เจอผีนะมันก็จะหาเรื่องไปดูบ้านผีกันที่นั่นมีผีสิงอะไร
เออ ซวยครูต้องมาตามอีก
ใช่คุณครูก็จะคอยแก้ปัญหา
อ่
อืม
แล้วระหว่างทางเนี่ยไอเด็กนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะมีปีศาจสิงอยู่ในเมืองเนี้ยโคตรไม่น่าอยู่เลย
า ครับ
เป็นเมืองที่
<laughs>
มีผีอยู่ทุกมุมเมืองเลย
อ่า
เออ
ผีในเรื่องเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้คุณยายสปีดอันนี้ผีแบบผีกระต่าย นี่คือกระต่ายในโรงเรียนนะ
อืม
อืมอืม
สาวปากฉีก
อืม
ลายเส้นจะเป็นแบบนี้เลยผีเขาจะวาดน่ากลัว
เออ
ครับ
แต่เด็กเขาจะวาดน่ารัก แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบว่าแบมนิดหน่อย
อืม
ของโชเนนจัมป์
ครับ
ค่ะ
พิมพ์มายาวนานมากสำหรับภาคแรกเนี่ย Nube เนี่ยสนุกแล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะเป็นภาคผมจำชื่อภาคไม่ได้จะเปลี่ยนนักเรียนยกเซตเลย
ครับ
ซึ่งไม่หนุก
อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่นี่แก๊งนักเรียนจะเป็นแบบนี้
อ่า
ตาแป๋วๆเลยแล้วก็
ดูหน้าตามึงไม่น่าสนอ่ะไอเด็กพวกเนี้ย
ใช่มีซีรีส์ด้วยนะเป็นหนังคน
โอ้
ซึ่งผมไม่รู้จะหาดูที่ไหน
อุ๊ยแต่มือเท่อะพอเป็นซีรีส์แล้วอะ
ผมไม่อยากได้มือแดงผมอยากได้มือม่วง
แต่นี้มันเหมือนแบบมือปีศาจจริงๆเลย
ใช่ใช่แล้วในเรื่องเนี่ยเวลาครู Nube จะมาปราบผีเนี่ยนะ
ครับ
อืม
เขาจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆคัมภีร์ใบลานแต่เป็นของญี่ปุ่น
อืม
เขาจะสาดคัมภีร์ใบลานแล้วจะกางเป็นวงกลม
อืม
เป็นบัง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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นบทสวดของญี่ปุ่นเขา
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะโมไดอิจิเคียวนัน
อ่า
อะไรประมาณนี้
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้มันพูดทุกตอนเนี่ยซึ่ง ตอนที่เราไปเจอผีที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
พี่ก็ท่องตามนั้นเลย
เป็นไง
นะโมไดอิจิเคียวนัน
อืม
แล้ว
ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs> สำเนียงไม่ได้ไง
เออไม่รู้ว่ะ
เออ
แต่ที่ดีที่สุดเลยนะเบสเปิด
ครับ
Google Translate
อืม
ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ขอฉันนอนสบายๆเถอะ แล้วก็เปิดกระจกให้มันออกไปด้วยนะ
เออ
บอกเลยนะว่าวิธีนี้ใช้ได้ผล
เออ
สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเราไปเจอผีที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงเดี๋ยวกดลิงก์เทปนี้
อืม
เออใช่มีอยู่มีเล่าตอนท้ายๆเทปเลยนะ
อืม ครับ
ใช่มาดูกัน
ครับ
อันนี้คือแก๊งในการ์ตูน
ครับ
อันนี้คุณครูนูเบ อันนี้แฟนเขาเป็นปีศาจหิมะ
อ๋อ
อันเนี้ยคืออสูรตัวใหญ่เลยที่เป็นมือของนูเบนั่นแหละมันจะไปไปมาๆในเรื่อง
อ๋อออกมาได้
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่มือ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นน้องสาวของไอ้ตัวนี้
อืม
อืม
ส่วนพวกนี้จำไม่ได้ว่ะแต่ไอ้ตัวนี้โหดอยู่
เออแต่ตัวเนี้ยวูล์ฟเวอรีน
<laughs> เออคล้ายอยู่
อ๋อภาคใหม่ภาคนีโอ
อ่า
อ๋อนี่ภาคใหม่แล้ว
ภาคเก่าก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ภาคเก่า
โอ้โหนี่
ใช่
ฟีเซอร์
ลบหลีกความทรงจำผมมากเลยเนี่ย
<laughs> ไม่สีโทนสีมันคล้ายสวยดี
อ๋อ
คุณครูกอดใครอยู่อ่ะ
นักเรียนช่วยนักเรียนจากปีศาจร้าย
คุณ
พอเป็นแอนิเมชันสวยเลย
เออ
แปลว่าเรื่องนี้ก็มีมายาวนานเหมือนกันนะมีมาตั้งแต่การ์ตูนอนิเมะซีรีส์แปลว่าก็ดังอยู่
นาน ใช่แล้วในตอนเด็กด้วยความที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
เราก็อ่านแต่การ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อหนังสือ Hobby Model Hobby and Toy มาอ่านไม่เคยเห็นของเล่นนูเบเลยเว้ย
อืม
อืม
จนมานั่ง search ของเล่นน้อยมากแบบของเล่นจับจับนี่ไม่มีเลยมีแต่แบบ figure น้อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
นี่
อืม
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดของกู๊ดสมายมั้ง
ก็มีแค่นี้
ใครรู้ชื่อค่ายบอกทีนะก็เป็นตัวเรียบๆธรรมดาคุณครูนูเบกับมือซึ่งอันเนี้ยดูสวย
อืม
สวยนะสวยนะ
สุดแล้ว
เฮ้ยแต่มือนี่สวยมากเลยว่ะ
เหมือนในการ์ตูนสุดแล้ว
อ๋อมีถุงมือ
ถุงมือดำอย่างนี้
อ่า
เปลี่ยนมือเลยใช่ไหมไม่ใช่ใส่ถุงมือ
ใช่เปลี่ยนมือเลยแล้วก็มีเจ้าหญิงหิมะ1:7
ค่ายอะไรบันได แมว
แมวของบันไดแหละอันนี้มาจากหนังสือ
เออ
Hobby น่าจะต้องไปแลกอะไรสักอย่างถึงจะได้เจ้าหญิงหิมะมา
อืม
สวยอันนี้สมัยใหม่แล้วปะเนี่ย
ใช่สมัยใหม่แล้ว
อ๋อ
แล้วจะบอกว่าในเรื่องคุณครูนูเบจนมาก
อืม
เพราะว่าเงินเดือนคุณครูมันน้อย
เออเออ
เออ
แล้วก็ต้องไปช่วยเด็กบางทีทำร้านพังก็ต้องไปจ่ายให้เขาแล้วคุณครูนูเบมันจะมีอยู่ตอนนึงคุณครูไปได้เงินมาเยอะมากจากผีตัวนึง
เข้าใจ
อ่า
และสิ่งที่ครูนูเบทำคือเอาไอ้นิชชินน่ะเรียงกันเป็นร้อยอันเลยแล้วก็เทน้ำร้อนแล้วตักเฉพาะกินเฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะนูเบจน
อ๋อ
ก็เลยอยากกินอะไรแบบนั้นเลยอย่างเงี้ย
เออ
ปัญญาอ่อนอ่ะแล้วก็ตลกปัญญาอ่อนสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็มี WCF ฉลอง45ปีจ้ำก็มีนูเบแบบนี้
ครับ อืม
แล้วก็มีพวงกุญแจเป็นกาจะปองมันไม่ได้ออกของใหญ่นะเนี่ยออกตัวเล็กๆน่ารักเงี้ยเปลี่ยนมือได้
อืม
โอ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นนักเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งมีพลังจิตสามารถเห็นผี
อืม
อืม
แต่พลังไม่แข็งแกร่งเท่านูเบแต่ก็แบบฟอร์มว่าเก่งไอตัวเนี้ยพาชิบหายหลายงานแล้ว
อ้าวเหรอ
พาเด็กไปจับผีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเละเทะอันนี้คุณหมอในโรงเรียนอยู่ห้องพยาบาลเป็น
อ่า
อืม
ปีศาจจิ้งจอก
อ่าก็เป็นปีศาจที่ดีนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นตัวร้ายตอนแรกเกือบฆ่านูเบได้แล้วแล้วก็มาดีกันดีๆร้ายๆเหมือนเบจิต้า
อืม
อืม
หลังๆก็มาช่วยกันแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย
อันนี้สวยเลยอันนี้เป็นน้องสาวของปีศาจที่สิงอยู่ในมือนูเบ
อ่าใช่
อืม
ตัวนี้สวยเลย
โอ้โหโอ้โหนี่มันอุ้ยมันตัวใหญ่หรือเปล่าวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ประมาณนี้แน่เลย
ประมาณ 1:7ครับแล้วก็มี Exhibition 25 ปีนูเบด้วย
วิเหรอ
งาน Exhibition ก็จะมีของชำร่วยมีน้ำหอม
น้ำหอม
พวงกุญแจแฟ้มแล้วก็มีอันนี้เป็นแคตตาล็อกว่าคุณมาที่เนี่ยคุณสามารถซื้อของพวกนี้ได้
เฮ้ยผมอยากได้อันนี้
ถุงมือกันร้อนเหรอ
ถุงมือร้อนถุงมือกันร้อน
เออ
คือของเล่นมันไม่ค่อยจ้าบอ่ะมันมีประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แต่อยากได้ในยุคนั้นน่ะผมเห็นแค่นี้เป็นกระปุกออมสินยางกับลูกแก้วเวทมนต์เอาไว้ดูเหมือนแม่หมออ่ะ
อืม อ๋อ
ยุคเดียว
วัสดุคล้ายๆสแลมดัง
จะบอกว่ายุคเดียวกับสแลมดังเลย
เออใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นแบบ
ใช่ detail ก็ได้แค่เนี้ยของเล่นยุคนั้นน่ะนะ
อืม
แล้วก็มีตู้ปาจิงโกะ
ครับ
โอ้โห
เวลาเล่นมันก็จะมีวิดีโอขึ้นมีอะไรเงี้ยเป็นเนื้อเรื่องพิเศษสำหรับคนที่ชอบแอนิเมชันเล่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะตู้ปาจิงโกะของญี่ปุ่นเนี่ยคุณเล่นชนะเพื่อดูเนื้อเรื่อง
อ่
อืม
ถ้าคุณไม่ชนะเนื้อเรื่องจะไม่ไปต่อ
า
ใช่
คนอยากดูเนื้อเรื่องพิเศษสำหรับเรื่องนั้นๆมีอีวาเกเลียนมีอุลตร้าแมนมีกันดั้มมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนื้อเรื่องพิเศษเป็น official ด้วยนะจะอยู่ในนั้นหลายคนนะคิดว่าเล่นเพื่อเอาเงินจริงๆบางคนเล่นเพื่อเอาเนื้อเรื่องครับ
อือหือ
ใช่
อย่างตอนนั้นน่ะที่เราไปหาคุณมินามิโคทาโร่อ่ะมันจะมีตู้ปาจิงโกะไอ้มดแดงเวอร์ชั่นสีม่วงอ่ะ
ใช่
เวอร์ชัน dark อ่ะโคตรเท่เลยแต่เปิดประตูเข้าไปแล้วควันบุหรี่เต็มแม่งไม่ไหวว่ะ
อืม ไม่ไหวอย่าเรียกว่าควันบุหรี่เรียกเข้าไปอ่ะแม่งมีแต่หมอกแต่
<laughs>
ไม่ไหว
เป็นหมอกที่เป็นควันบุหรี่อ่ะขาวอ่ะฟิลเตอร์ขาวอ่ะ
น่าจะ อยากเล่นอยากไปดูว่าเนื้อเรื่องนั้นเป็นยังไงมากเลย
อ๋อที่ญี่ปุ่นอ่า
แล้วโปสเตอร์มันสวยด้วยมันแปะยาวๆแล้วเป็นไรเดอร์อย่างเท่เลยอ่ะ
อ่ามัน ใช่มันแปะเต็มนะครับ
แล้ว นูเบออกเป็นมือเหล็กมาเป็นอย่างเงี้ยพวงกุญแจ
อ้าวนี่พวงกุญแจเหรอ
ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยคือนูเบไม่เคยออกของหวือหวาเลยแล้วก็สิ่งที่ผมหวือสุดเลยนะถุงมือยาง ของนูเบ
อ๋อไว้ใส่เล่นได้เลย
ใช่ซึ่งก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่อยากเล่นอยากมีสะสมนี่
อย่างน้อยมันก็มีทรงอ่ะเอามาทำสีเพิ่มได้อยู่
สีถลอกถลอกหน่อยยางจะบอกว่าทำสียากมากครับพ่อก็ไม่ได้ล้าว
ก็เล่นไม่ได้เลยอ่ะใช่
ได้แค่เนี้ย
อืม
แล้วเคยคุยกับไอ้น้องแอลตอนเด็กๆไว้ว่าผมมีความเชื่อว่าผมสามารถปั้นได้
อืม
เออ
แล้วก็หล่อเป็นยางมาเล่นกันเหมือนๆได้
อืม
ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนูเบเนี่ยมีของสะสมเท่านี้เลย
เท่านี้เลยเหรอ
เท่านี้เลยแต่ มันมี statue ค่ายจีนผิดลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม
เพิ่งทำออกมาแต่ก็ผมไม่ได้นำเสนอแล้วกัน
อืม
ผิดลิขสิทธิ์ก็อย่าเลยจานไม่ได้ตังค์
ก็เรียกได้ว่าอย่างน้อยไปซื้อของพวกเนี้ยเงินมันก็จะกลับไปที่เจ้าของลิขสิทธิ์
ใช่
แล้วพอเขาเห็นว่าเฮ้ยมันมีคนซื้อมันก็จะทำให้เขาเอ้ยก็ทำ
ดีกว่า ดูยอด
statue ออกมาบ้างดีกว่า
สวยสุดในซีรีส์ก็คือตัวนี้แหละ
ครับ
อ่า
ซึ่งสายผู้หญิงแบบเกือบโป๊อย่างเงี้ยมันขายดีแล้วทำเหมือนถ้านูเบทุกตัวทำได้อย่างนี้นะ
กรี๊ดเลยนะ
กรี๊ดเลย
อ่า
แล้วก็ผมมาหารูปไม่เจอคือมันจะมีตอนนึงนักเรียนพวกเนี้ยมันไปเจอวัตถุโบราณ
อืม
แล้ววัตถุโบราณมันมีผีไม่มีใครสู้ได้เลยเว้ยครูนูเบยังสู้ไอ้ผีตัวนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นผีโบราณแล้วไอ้วัตถุโบราณอันเนี้ยถ้าเด็กมันมีความกล้ามากพออ่ะ มันจะสร้างชุดเกราะให้เด็กทุกคนในนี้มีชุดเกราะหมดเลย
โอ
อ๋อ
ชุดเก้ราะจากความกล้าความรักความอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอตัวเล็กเนี่ยได้มอเตอร์ไซค์
ทำไมอ่ะ
เท่ๆมอเตอร์ไซค์โบราณแบบชนเผ่าอ่ะ
ได้ของวิเศษเหรอ
ได้ของวิเศษอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนสายบู๊ไว้ได้แบบดาบหมัดอะไร
อืม
อืมอืม
ประมาณเนี้ยในตอนนั้นน่ะสนุกมากพอทุกคนใส่เกราะมันดูเวอร์ไปแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางตอนมันจะมีฉากที่โป๊มากๆเขาจะมีเซ็นเซอร์เป็นรูปนี้
ลูกจ
รูปจ้ำปิดจีบีไหม
อ๋อ
ำเออ
แล้วเขาก็จะบอกว่าผมบอกอาจารย์แล้วว่าอย่าเขียนโป๊แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
ก็จะมีไอ้ดูเนี้ยมาบัง
คุยกับคนดูเออ
เออ
เป็นแบบหมอกศีลธรรมแต่เป็นหัวโจรสลัดแทน
เออ เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยอ่านแน่นอนเล่าความทรงจำของ Nube ใครเคยมีไอ้ถุงมือไหมหรือใครเคยเห็นของเล่นอย่างอื่นเล่า
โอ้โห
อืม
พิมพ์กันมาให้ฟังหน่อย
ยากเลยในญี่ปุ่นน้อยประเทศไทยจะไม่น่าถึงอะ
ซีรีส์ใครเคยดูไหมผมอยากรู้มาก
อืมมาเม้นคุยกันได้ค่ะ
สนุกไหม ใช่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ